นะครัสถานการแบบนี้เนี่ยผมเรียนย้านะอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ทางออกของมันก็จะมี2ทางคือ1นึ่งฮาร์ดพาวเหรือซอฟต์พาวเวอร์ฮาร์ดพาวก็คงจะมีการประกาศกฎในการศึกแล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้ซอฟต์พาวเวออาจจะว่าไปตามนิติรัฐนิยธรรมแต่จุดจบของมันปลายทางมีทิศทางเดียวกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็ดนร้อนๆเรื่องการเจราจาระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรปรากฏว่าการเจราจาสิ้นสุดลงการหยุดยิงสิ้นสุดลงแต่ปรากฏว่าทั้งประชาชนและสื่อมวลชนนะครับไม่ไว้ใจรัฐบาลนะครับของอิงที่มีรักษาการชื่อภูมิธรรมเวชุวชัย แม่มาจากไหนแม่มาทำอะไรครับแม่อยากบอกอะไรเขาครับเป็นญาติคนเป็นญาติพวกญาติที่อพยพมาจากกัมพูชากับสิงกโปค่ะแม่อยากบอกอะไรเขาครับถามคับว่าเพื่อนเขาทำไมถึงถึงจังมาฆ่าคนไทยถึงมาบอมคนไทยถึงมาระเบิดคนไทยครับคนไทยก่ะ ตั it, ้งใจค่ะหลังนี NES, now, ้เดียวแม่หลังนี้เดียวตั้งใจค่ะเราคนไทยค่ะเราคนไทยค่ะเราคน ทุกคนค่ะเพราะว่าญาติอพยพมาเยอะเลยที่ตามรัาแต่ไม่ไม่ค่ะแต่ญาติของเรามาค่ะเลยเห็นเสียใจแล้วเสียใจกันมากค่ะญาติอพยพมาจากไหนคะจากกัมพาร์ค่ะที่ที่ที่เข้าบอมเนี่ยแหละค่ะนั่นแหละค่ะแล้็ออกมาเพราะว่าอยากถามเขาทําไมเขาเป็นเพื่อนกันทําไมถึงถึงทำให้เพื่อนกันมาตามกับคนได้อย่างนี้ค่ะ สองสามญาตค่ะทุกคนเนี่ยต้องหวังบ้านห่วงจองระบางก็มีค่ะแล้วความเดือดร้อนที่นี I mean oh look, Boy, okay. Okay. Hey, ่ได้รับกระทบหลือครอบครัวครอบครัวเพื่อนค่ะญาติค่ะรับเป็นคนไทยแล้วก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกันค่ะเพราะชุดจำญาคือเราคือคนไทยทําไมฆ่าเขมิ้งตัวน้อเขมิ้งไทยด้วยมาเขาช่วยเขาไม่ช่วยค่ะเขาช่วยแต่ครอบครัวเขาพวกเขาเขาไม่ได้ช่วยคนไทยเขาเขาไม่ช่วยค่ะก็มีแต่ของเราจะช่วยกันเองค่ะรัให้กำเนิด กำลังใจทหารอย่างเดียวค่ะที่จะช่วยประชาชนคนไทยได้ค่ะแล้วที่ยากส่งเสียงสะท้อนไปยังไงบ้างคะก็ได้แค่นี้ค่ะเขาไม่ฟังค่ะเสียงยากกว่านี้เขายังไม่ฟังแค่เสียงเดียวเขาไม่ฟังรอกค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะนี่ชื่ออะไรคะไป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  you're บแล้วพี่เขาจบแล้วพี่แทนเย็นเขาจบแล้วพี่เขาจบแล้วแทนเย็นพี่อยากให้ทุกท่านเป็นกระบอกเสียงแทนใจประชาชนทุกคนนะคะว่าพวกเราจะปวดจริงๆครับผมค่ะอันนี้อ้อนวอนวิงวอนเลยใช่ไหมครับวิงวอนค่ะบอบบอให้พี่พูดภาษาคาเมนไหมคะพี่ค่ะยประชาชนพูดพี่พี่เป็นพี่เป็นคนไทยค่ะพี่คนไทยพูดภาษาเขมรได้พี่อยากจะบอกเลยบ๊อบบ๊อบอิงอิงนะทำไมเทินจังนะโอนโอนเทินจังนะ อ้ยประชาจนงออชื่อจับคลังนะโอนประชาชนทุกคนเจ็บปวดกับการกระทําของคุณที่ผ่านมามากนะคะขอให้เปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดเถอะค่ะนะคะผลประโยชน์เราไม่รู้อะไรหรอกแต่ประชาชนขออยาอยู่อย่างสงบสุขจริงๆค่ะยคากคภาพกับทีนะคะ เดียร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะระวังตื่นนะค่ะใครอะไยกกําลังจะเดินทางไปที่อัมพวาเนี่ยโอ้โ้อะไรเนี่ยใหญ่โตกันเลยกคนระชาชน อะไรตั้งนามันไถชาดคุณอะกตงหคุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะคุณแม่ต้องการจะพูดอะไรคะมันชาฉาแค่ไหนเดียวเมื่อกี้แค่หถามหน่อยเดียวไอคนนั้นน่ะไม่ไ่ไม่ให้พูดมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะประชาชนจะพูดอะไรไม่ได้ มาคุยกาคงอยผ้รนายยเจาไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างนึงท่านจะให้ขอเงื่อนไขเงื่อนไขที่ผมไปเนี่ยผมถือเงื่อนไขของกองทัพบกไปหกข้อก็อยู่ในนั้นกองทัพบกทราบนะครับท่านถามดู ะเปอนอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนฝ่ายฝั่งคนเรียกร้องให้คำสท่านใจเย็นท่านจเย็นท่านใจเย็นท่านจเย็นท่านจเย็นท่านเยืน่านใจเย็นท่านใจเย็ท่านจเยน่เย็นานเย็น่าเยนท่านใจเยนท่านเยืนท่านใจเย็นท่าเยนาเยนท่าย็น่นใจเย็นท่นเยน่านใจเย็ท่านใจเยท่านจเยนท่านใเย็นท่านใ็น่าจเย็น่านจย็นท่านใจเย็ท่าทัาย็ท่านใจเย็ี่านใจเก็ารเย็นท่านใจเย็น่านใจเยน่าเยนทด้เน่านเยนี่ใเนท่าในท่าน็่าระุย็ท่็ยอมรับ แล้หกเจ็ดข้อที่รัฐมนตรีที่ทางกองทัพบกแล้วก็ทางกองทัพเสนอมาเนี่ยอยู่ในนั้นหมดครับก็ท่านลองไปถามขับรัฐบาลกดดันเรื่องภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพใช่ไหมคะนี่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 ท่านทําหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผมพอแล้วครับไม่คุยได้ภาษีท่านมาชี้แจงก่อนภาษีใช่ไหมคะเอาภาษีไปผูกคอกองทัพ นี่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 ท่านทำหน้าที่สื่อที่จะถามผมเพื่อได้ข้อความหรือว่าท่านเอาประเด็นที่ท่านเชื่อมั่นแล้วก็มากดดันผมผมพอแล้วครับไม่คุยได้อ่าหลานข่าวคนนี้ก็เรียกว่าจี้จะเอาคําตอบแต่ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ค่อยแม่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารหรือเรื่องเจรจาภาษีกับทรัมป์มันก็เลยไม่มีคําตอบ ถ้าเป็นนายกจริงเนี่ยจะต้องมีคำตอบครับบอกว่าเรื่องภาษีกับเรื่องสู้รบเนี่ยมันโยงกันเพราะมีทรัมป์พยายามจะสร้างสันติภาพซึ่งเราก็เห็นด้วยแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องแยกให้ถูกว่าสันติภาพตรงชายแดนต้องเกิดก่อนการเจราจาหยุดยิงนั้นคือเป้าหมายแรกเป้าหมายแรกเสร็จเราก็จะเจราจาเรื่องภาษีแต่เมื่อการหยุดยิงยังไม่เกิดเพราะมีการละเมิดทางฝ่ายกัมพูชา วันนี้เราก็ต้องจัดการให้มันจบให้ได้แต่ที่สำคัญคือว่าคุณภูมิทําลืมไปว่าคุณภูมิทําเป็นคนไปเจราจานะเรื่องหยุดยิงกลับมาถึงปั๊บการหยุดยิงยังไม่เกิดและมีการละเมิดเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่กองทัพบ,บกที่ออกมาบอกยังไม่เห็นเลิกเลยท่านไปเจราจายังไงมันต้องเป็นหน้าที่คุณภูมิธรรมต้องต่อสายไปที่หุนมันเน็ตเพราะว่าเมื่อวานนี้เจอกันแล้วนี่ครับหรือไม่ก็ฟ้อง อันวาอิบราฮิมในฐานะเป็นเจ้าภาพเป็นคนกลางปิดประตูคุยกันเนี่ยฉะนั้นต้องแจ้งไปที่ประธานอาเซียนว่าเมื่อวานนี้ท่านเป็นสกิพยานแต่ผมมีหลักฐานว่าทางกัมพูชาไม่ทําตามก็ตกลงหลังเที่อมขึ้นยังมีการยิงกันฉะนั้นขอให้ท่านช่วยแจ้งไปทางคุณมนเน็ตและคุณภูมิธรรมก็ต้องสามารถบอกกับนักข่าวได้นะเช้านี้ผมต่อสายไปคุณมาเน็ตแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ ทําไมเราตกลงกันออกข่าวไปทั่วโลกแล้วทหารของท่านอย่างยิงฉะนั้นขอให้ท่านสั่งยุติได้ไหมผมสั่งกองทัพผมแล้วยุติคุณสั่งกองทัพคุณให้ยุติเราจะได้ให้แม่ทัพไปเจราจากันตามที่ตกลงผมว่าถ้าคุณภูมิทํามพูดออกมาชัดเจนอย่างนี้มันก็จบความเป็นผู้นําก็จะชัดเจนแล้วก็ออกถแถลงไปเลยครับแต่ต้องออกถแถลงในนามรัฐบาลในนามของ โศรรัฐบาลไทยไม่ใช่ว่าตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยกองทัพเท่านั้นเองที่ออกข่าวถ้ากองทัพออกข่าวมันก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องกองทัพเขายังรบกันอยู่นะแต่ถ้าฝ่ายการเมืองออกข่าวเนี่ยก็คือเราใช้การทูนนำการทหารแล้วความไม่รู้สี่รู้แปดของคนไม่รู้กาละเทศเนาะทั้งพ่อทั้งลูกเลย แล้วก็ทั้งสอสอพักเพื่อไทยนั่นแหละก็พูดไว้ไม่มีผิดอะล่วล้วทุกตัวตั้งแต่หัวยันลูกน้องเป็นไงพ่อมันก็ไปอุบลไปศูนย์พักพิงผู้อพยพเป็นยังไงสอสอ,อุบลไปจัดแจ้งให้เขามานั่งร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์มันใช่ไหมเนี่ย ในความรู้สึกมึงเนี่ยให้คนอื่นเขามาร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ในขณะที่ทุกคนเขาต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องเนี่ยทิ้งวัวทิ้งควายเนี่ยมาอยู่ศูนย์อพยพเนี่ยมึงคิดได้ยังไงฮะให้เขาร้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ให้อีสอสอพวกนี้ก็จัดแจงแล้วเกินฉล่าเฉลียแข้งเลียขาแล้วเกิน คนมาร้องแฮปปี้เบิร์เดย์มันใช่ไหมความทุกข์ของชาวบ้านแต่มึงยังจะให้เขามาร้องแฮปปี้เบิร์เดย์วันเกิดมึงอีกเออบ้านช่องเขาพังเสียหายลูกหลานเขาตายกันไปตั้งเท่าไหร่มึงยังมาให้เขาร้องแฮปปี้เบิร์เดย์มึงนี่ช่างมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นแลือเกินเนาะและอีลูกมึงก็เหมือนกัน อย่างอุงอิงเนี่ยเมื่อวันไหนก็ไปสุรินไปสุรินแล้วเขาก็บอกเขาก็บอกกันแล้วนะว่าพยายามว่าเอออย่าถ่ายรูปอย่าถ่ายรูปพวกสถานที่สําคัญต่างๆแบบว่าเออเพราะว่าเดี๋ยวไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะกัมพูชาเนี่ยจะจับจุดจับอะไรพวกเนี้ยได้แล้วมันก็ยิงใส่เราเธอเธอไปสุรินเธอโพสต์หมดเลยเธอไปไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่น เนี่ยมันคือความเป็นไส้ศึกไกลๆหรือเปล่ามึงแท็กหมดเลยว่ามึงไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะมึงบอกเขาหมดเลยว่ามึงไปตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยแหละด้วยความห่วงใยนะคะเพราะว่าไอจรวดอะไรของมันเนี่ยอันใหม่เนี่ยบ M อมยี่สิบเอ็ดหรหรืออะไรเนี่ยนะจาชื่อไม่ได้เหมือนกันที่มันบอกว่ามันยิงเข้ามาได้ร้อยสามสิบกิโลเมตรเนี่ยนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามันเกิดล็อกเป้าขึ้นมายอย่างเงี้ยนะคะศูนย์อ,อพยมทั้งไหนทั้งแหล่เนี่ยนะ ที่แบบเป่าประกาศกันแล้วมีคนอพยพเข้าไปอยู่เนี่ยดิฉันก็มีความรู้สึกเป็นห่วเหมือนกันนะคะว่าถ้ามันตั้งเป่าแล้วมันนําไปยิงแล้วมันไปบอมไปตรงนั้นแหละไปโดนในผู้อพยพที่อยู่ในศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยมันจะยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่เนี่ยแหละเขาถึงไม่ให้ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายอะไรลงในโซเชียลเพราะมันจะพิกัดได้ดิฉันเจออะไรนะดิฉันเห็นอยู่ในติ๊กตอกมีอยู่คนหนึ่งนะคะเขาสามารถที่จะแบบว่า ไอ้นี่ได้เลยนั่นน่ะเขาเก่งนะน่ะคนนี้ยนะจับจุดจับอะไรได้หมดเลยว่าแบบเออวันนั้นฐานกัมพูชา,ม,ามันถ่ายเหมือนถ่ายคลิปวิดีโอนะแล้วก็แบบเหมือนเมื่อออกเมื่อเผยแพร่อะไรประมาณเนี้ยนะเขาสามารถจับพิกัดได้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยจุดนั้นเนี่ยที่ฐานกัมพูชาอยู่ณตอนนั้นเนี่ยมันคือตำบลอะไรจังหวัดอะไรของของประเทศกัมพูชานี่แหละมันคือความเป็นไส้ศึกไกลๆหรือเปล่า แล้วเนี่ยนะก็เหมือนตอนที่มันไปจังหวัดอะไรที่มันจะซื้อหวยอ่ะเออแล้วที่แบบมีเจ้าหน้าที่เขาเบรกมาน่ะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้เออเนี่ยมันบอกว่ามันไม่ได้ทําอะไรมันไม่ได้ทําอะไรให้เสียประโยชน์มันไม่ได้ทําอะไรให้ประเทศเสียประโยชน์แล้วมันก็ไม่ได้อะไรกูไม่เชื่อถ้ามึงไม่ได้อะไรย่มึงไม่ทำหรอกแต่กูลมึงอะถ้าไม่ได้อะไรอะ เสียผลประโยชน์เมื่อไหร่เนี่ยมึงเริ่มเดือดร้อนตระกูลมึงอ่ะเป็นแบบนี้หรือจะมาขอโอกาสขอโอกาสกลับมาเป็นนายุัฐมนตรีมาทำเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วตอนที่มึงมีโอกาสทำไมมึงถึงไม่ทำมึงมีโอกาสแต่มึงไม่ทำไงแล้วมึงจะมาขอโอกาสตอนนี้แล้วกูก็ย้อนไปฟังคลิปเสียงที่มึงคุยกับอีฮุนเซน กูก็ไม่มีทางเชื่อขี้ปากไม่เชื่อโดยเด็ดขาดแล้วกูจะบอกว่ากูก็ไม่ไว้วางใจอีรัฐบาลชุดนี้ด้วยให้ทํางานต่อกูอยากให้อีรัฐบาลชุดนี้ยุบออกไปเลยยุบสภาตัดสิทธิ์สอสอทุกคนห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมืองตลอดชีวิตเพราะไม่มีความน่าไว้วางใจในการบริหารงานให้กับประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่ไอ้ภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีที่มันจะไปคุยกับเขาเนี่ยที่มาเลเนี่ยกูก็ไม่ไว้ใจไม่มีใครหน้าไว้ใจเลยสักคนดิฉันว่านะตั้งรัฐบาลร,รักษาการขึ้นมาเถอะไม่ไหวแล้วดิฉันคิดว่าประชาชนอย่างเราเรานะ ดิฉันเองก็คิดอยู่ว่าไม่เอาแล้วรัฐบาลชุดนี้มันไม่ได้จริงๆมันบริหารงานไม่ได้เลยจริงๆแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้เลยจริงๆทหารทําได้มากกว่าและทหารทําให้เราเชื่อมั่นว่าความมั่นคงของประเทศเราและอปธิปไตยของประเทศเราจะยังคงอยู่แน่นอนแล้วเป็นไงไอเลียมแหมขอให้ทหาร อะไรนะสั่งสอนหุ้นเซนก่อนเหรอให้ลบเหลียมหุ้นเซนที่อย่างเงี้ยมึงจะไปขอให้ทหารเขามาช่วยมาช่วยกำหลาดอีหุ้นเซนแต่ ได้เพราะฉะนั้นดิฉันหนึ่งบอกว่าถ้าหากว่าต่อไปในอนาคตประเทศไทยจะเกิดรัฐประหารโดยทหารดิฉันก็ไม่ติดอะไรนะคะเพราะว่าการบริหารบ้านเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครที่เป็นคนกลางนะที่เข้ามาช่วยอย่างเช่นทหารไม่มีทางที่จะสงบสุขหรอกคะ่ะ ทุกครั้งทหารไม่ได้ผิดในการที่มาทำรัฐธระมหารแต่มันผิดเพราะนักการเมืองที่มันเข้ามาบริหารนี่ไงประชาชนเองก็ไม่ได้เรียกร้องว่าจะให้เกิดรัฐประหารอยากให้ทหารเข้ามาแต่ถ้าเขาไม่เข้ามาความสงบมันก็ไม่เกิดขึ้นเราไม่ได้เรียกร้องรัฐประหารแต่ คนที่เรียกร้องรัฐประหารคือนักการเมืองเฮี้ยๆทั้งหลายแหละค่ะอันนี้กูแปลกใจจริงๆนะที่จริงไม่สมควรพูดตอนนี้หรอกแต่กูอดไม่ไหวจริงๆแบบเออตอนประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนเขารบกันอ่ะพิธาเสนอหน้าโพสต์ทวิตเตอร์เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะเออบอกให้ประเทศรัสเซียถอนกองกําลังออกจากประเทศยูเครนโดยไม่มีเงื่อนไขอืมเสือกนะพอที่กับประเทศไทยเขมรมันยิงโรงพยาบาลสองแห่งอ่ะเออ โจมตีเพรเลืเล่อนซึ่งผิดจริงๆผิดที่อนุสัญญาเจนิวาก็ลงไวน้น่ะมันผิดจริงๆนะเด็กเสียชีวิตกูไม่เห็นพวกมึงประนามอะไรเลยอะไรอึดป,ปากมึงอยู่อกูเห็นมึงอ้างต่างๆอนุสัญญาอนุสัญญาที่มึงเป็นปากเป็นเสียงให้เด็กต่างด้าวอะ่ะตอนที่มึงอยู่ในสภาเพราะมึงพร้อมมากนะจะให้คนไทยเลี้ยงดูลูกหลานคนต่างด้าว แต่พอลูกหลานคนไทยโดนอ่ะกูไม่เหินมึงพูดอะไรเลยมึงประนามสิขเขมรนั่นอะ่ะมึงเป็นคนไทยกันหรือเปล่าอันนี้กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะที่อยู่ในสภาที่เป็นฝ่ายค้านนั่นมันคนไทยหรือเปล่านะไอ้ชิมหายพูดมั่งนะพอจะทําอะไรหน่อย,อยเยียบ,บงเปิดเว็บไซต์ชี้ชี้เป้าศูนย์อพยพวายจริงเลยอะตอนแรกเราไม่รู้เราว่ารักชาติเบอร์ไหนหรอกแต่พอมันเกิดวันที่มีคนอยากจะมาแย่งอธิปไตยของเรา อยากจะมาเอาภูมาเขืออยากจะมาเอาประสาทตาเมืองรมอยากจะมาคว้าปราสาทตาควายมาเข็นฆ่าทาหารของเราเนี่ยเอ้ยวันนี้เป็นวันที่เรารู้ถึงความรักชาติของปริมาณของเบอร์ของความรักชาติของเราว่าคนไทยทุกคนรักชาติมากๆรักชาติยิ่งชีพจงจําความรู้สึกรักชาติของวันนี้เอาไว้นะคะเอาไว้ตลอดชั่วชีวิตและเราลึกไว้เสมอว่าพระเจ้าแผ่นดินจะต้องทรงทุกร้อนพระราชาอยทธยแค่ไหนที่พระสงฆ์นิกรในพระองค์ ต้องประสบเหตุแผ่นดินของพระองค์ขององค์บูรพามหากษัตริย์ที่แลกเอาไว้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตต้องมาสั่นครอนเพียงเพราะมีนักการเมืองมาแสวงหาผลประโยชน์อยู่บนแผ่นดินก็เป็นเพื่อนรักกันกับข้าศึกอริราชศัตรูวันนี้ยังเดินลอยหน้าลอยตาทั้งลูกทั้งพ่ออยู่ในแผ่นดินไทยอย่างหน้าตาเฉยหน้าไม่อายหน้า ทั้งที่สร้างและก่อปัญหาเอาไว้มากมายให้จำความเจ็บแค้นแสนสาหาัสวันนี้เอาไว้นะคะคนไทยอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะคะเรื่องของการนำเสนอข่าวสารด้วยนะคะให้ไตรตรองแล้วก็ติดตามแชร์เฉพาะข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากกองทัพไทยเท่านั้นอย่าเพิ่งสร้างความปั่นป่วนความสับสนให้กับข่าวในโซเชียลก่อนที่จะกดแชร์ก็ขอให้ไตรตรองอไว้ก่อนว่าเป็นข้อมูลที่ควรแชร์หรือไม่นะคะ ให้ระลึกถึงพระมาหากรุณาที่คุณให้ระลึกถึงความสงบสุขร่มเย็นตั้งแต่รัชกาลก่อนแล้วตอบแทนคุณแผ่นดินวันนี้แหะคะ่ะนาทีนี้แหะคะ่ะอย่าได้เป็นเหยื่อให้กับขเมนเพราะว่าขเมรไม่ได้รบเก่งผมขอกล่าวหาเลยครับว่านายภูิธรรมรักษาการนาย,ยรกรัฐมนตรีประเทศไทยตอนนี้เป็นกบฏแผ่นดินเรียบร้อยแล้วครับทําให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเสียอธิปไตยตอนนี้เนี่ย คนที่ป้าศตัวอวดที่สุดเนี่ยนะครับก็คือท่านแม่ทัพภาค2แล้วก็ทั้งกองทัพเลยครับตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งปราสาทนะครับที่ที่ทหารกระเมียนยังยึดอยู่นะครับขายฝันอาขายข้าวลูกสาวขายชาติเห็นศัตรูเป็นญาติเห็นลูกของชาติเป็นศัตรูแล้วกูจะอยู่ยังไงมีการขุดประวัตินะผูทํา,ามเบเชวชัยอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนสิสต์มาก่อนนะครับเคยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีน เป็นสายเดียวกับทางฝั่งของคุนเซ็นนะครับประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาในขณะที่สื่อมวลชนของไทยนั้นก็แสดงความไม่พอใจในกรณีที่ภูมิธรรมนะครับนำเรื่องภาษีที่สหรัฐอเมริกานะครับกำลังจะขึ้นภาษีกับไทย36%ไปเร่งทำการจราจาอย่างกระดันหันในวันเฉลิมพระชนพรรษา ในแกบของพระบาทสมเร็จพระเจ้อยู่หัวจึงส่งบททาให้เกิดวิวาทะกันนะครับระหว่างรักษาการนายมตรีและสื่อมวลชนในแะกบขณะที่ไทยเองก็ประนามการกระทําของทางเขเมรน,นะคบไปร้องต่อสหรัฐอเมริกาไปร้องต่อจีนไปร้องต่อมาเลเซียในกรณีที่เขเมรละเมิดข้อตกลงหยุดยิง อย่างเป็นทางการนะครับน่เชิงงานสังคราะห์แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นยุกยิงลักสมัครสมชายเศรษฐาและองค์อิงเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะเราเห็นสื่อมวลชนเป็นแบบนี้ทุกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเป็นยกสุดท้ายของรัฐบาลละยกสุดท้ายของรัฐบาลนี้ผมเรียนหุ้นส่วนว่าน่ากลัวนนะ แน่นอนฮะเรารู้อยู่แล้วว่าทนไม่ไหวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับล่าสุดปรากฏว่ามีกลุ่มพิราบขาวไปยื่นยุบเจ็ดพักการเมืองนะครับรวมทั้งพักปฏิบัติพัก,พกร่วมรัฐบาลด้วยยุบในกรณีไหนถูกทักษิณชินวัตรทาการครอบงาและจะกระทบเรื่องของความมั่นคงนะครับนั้นก็คงเห็นชัดอ่ะรัฐบาลเข้าสู่ปลายยกล้ การเคลื่อนไหวของสื่อมวลชนแบบนี้ก็คงสะท้อนให้เห็นว่าลําบากผมเรียนยนะ้นา,านะาคณะกรรมการาาการเลือกตั้งขณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับถ้าเพิกเฉยล่าช้าประเทศก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปจะมีการก่อวิศกรรมการก่อการร้ายเกิดสงครามเกิดขึ้นได้เพราะความล่าช้าของสององ,องค์กรนี้นะครับนั่นหมายความว่า การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับมีโอกาสจะรัฐประหารไหมมีการจะประกาศกฎในการศึกไหมผมก็เรียนว่าตอนนี้เรามีการประกาศกฎในการศึกแล้วอย่างน้อย7จังหวัดและมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการประกาศกฎในการศึกไปทั่วประเทศนะครับสถานการณ์โดยรวมขนาดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะตอนนี้ในประเทศไทยมีไส,ส้ศึกเราก็คงเห็นแล้ว เราก็คงทราบละเราก็คงทราบเช่นกันว่าสองตระกูลเนี่ยเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคนของเขาที่ประชาชนที่สื่อมวลชนเองก็ไม่ไว้ใจนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเขมรเคยให้ที่พักพิงนะกับภูมิธรรมขณะหลบหนีเนี่ยไปอยู่ที่เขมรมาก,ก่อนทําให้ยิ่งไม่น่าไว้ใจประชาชนไม่ไว้ใจเลยนะครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมเรียนย้านะ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ทางออกของมันก็จะมีสองทางคือหนึ่งฮาร์ดพาวเวอร์หรือซอฟต์พาวเวอร์ฮาร์ดพาวเวอร์ก็คงจะมีการประกาศกฎอนการศึกแล้วก็เกิดอะไรขึ้นก็ได้ซอฟต์พาวเวอร์อาจจะว่าไปตามนิติรัฐนิยธรรมแต่จุดจบของมันปลายทางมีทิศทางเดียวกันนั่นคือการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ